แอนนายืนยันแล้วแม่ที่แท้จริงแตงโมคือใคร กลับมาเป็นประเด็นอีกครั้งหลังลุงอัดที่มาเปิดประเด็นเรื่องแม่แตงโมว่าเป็นแม่แท้จริงหรือไม่ ซึ่งวันนี้แอนนาและแพทรณปภาพิธีกร จากรายการเพจมันบันเทิงช่องแปดก็ออกมายืนยันว่าแม่จิ๋มเป็นแม่แท้ของแตงโมแน่นอน ภาพจากเพจมันบันเทิง ซึ่งก็ได้ขอบัตรประชาชน สิบสาม หลักที่แม่ไม่อยากตอบและดาราสาวแพทรณปภายันว่า น่าจะคล้ายกับประเด็นเรื่องชื่อพ่อแม่ตัวเองที่สารชัดไปเป็นคนละชื่อเหมือนกัน แพทอ ขอถามพี่แอนนาตรงๆเลยนะล่าสุด ไม่แน่ใจว่า พี่แอนนาน่าจะได้ตามข่าวอยู่บ้างคือลุงอัดอยู่ดีๆก็มาเปิดประเด็นเรื่องหนึ่งขึ้นมาทำเอาตกใจกันทั้งบ้านทั้งเมือง เลยคือบอกว่าแม่จิ๋มนี่อาจจะไม่ใช่แม่ของพี่โม แอนนา คือเรื่องนี้พี่เคยพูดตั้งแต่โมยังมีชีวิตอยู่ตั้งแต่ต้นๆเลย แพทอ พี่แอนนาจำได้ไหมว่าเรื่องนี้เคยเกิดขึ้นแล้ว พี่แอนนาก็เพิ่งจะเคยพูดเรื่องนี้เมื่อตั้งแต่มีนาคมเลยไหม เรื่องว่ามีคนเอามาจากในเพจเพจหนึ่งจริงๆแล้ว ไม่ใช่แม่แตงโมแล้ว ไปเอารูปใครมาไม่รู้แล้วบอกคนนี้ต่างหากที่เป็นแม่แตงโมที่จากไป ภาพจากเพจมันบันเทิง แอนนา เคยเกิดขึ้นมาแล้วครั้งหนึ่งคือข่าวนี้มันเคยดังมาก เมื่อสิบกว่าปีก่อนคือตอนนั้น คนออกมาโฟกัสว่าเนี่ยแม่แตงโมตัวจริงเขาออกมาแสดงตัวแล้ว แต่ในความจริงคือเรื่องนี้แอนนาเคยคุยกับโมว่าชัวร์ใช่ไหมคนนี้แม่เธอจริงใช่ไหมโมก็เป็นคนยืนยันว่าคนนี้แหละแม่ฉันแม่ฉัน ที่อยู่กับพ่อฉันคือคนนี้คนเดียวนอกนั้นแม่เลี้ยงไม่เกี่ยว ดังนั้นถ้ามีใครมาบอกว่าคนนี้ไม่ใช่แม่แตงโมฉันขอเถียงเพราะว่า โมเองก็รู้อยู่ตั้งแต่แรกแล้ว ตอนมีข่าวนี้ออกมาเขาออกมาแก้ข่าวนี้ ตั้งแต่แรกคราวนี้ประเด็นต่อมาก็คือเมื่อวานได้มีโอกาสโทรศัพท์คุยกับคุณแม่และคุณแม่ก็ยังพูดอยู่เลยว่านี่แม่เองเปลี่ยนทนายมาเป็นครั้งที่สี่แล้ว คนมองแม่ยังไงบ้างเราก็บอกว่าแม่ไม่ต้องประสนคนมองถ้าแม่คิดว่าอะไรมีประโยชน์ต่อรูปคดีใครช่วยเราได้จริงจังใครทำหน้าที่ให้แม่ได้ เต็มที่แม่ก็เลือกคนนั้นไปจบเรื่องที่ผ่านมาแม่อาจจะมีการเปลี่ยนไปเปลี่ยนมาในสังคมแม่ อาจจะดูไม่ดีแต่ว่าหนูขอให้แม่ทำเพื่อโมนะแม่ก็บอกว่าไม่ต้องกลัวแม่ต้องทำเพื่อ โมเนี่ยวันพอหัดนี้เดี๋ยวจะไปเอาเสื้อผ้าของแตงโมที่บ้านเอามาขายก็ได้เอามาบริจาคก็ได้เพื่อให้มันเกิดประโยชน์ เราจะบอกว่าเวลาเราคุยกับแม่นะเราจะเข้าใจแม่หลายๆอย่างแต่เวลาเราเห็นแม่เราจะบอกแม่อยู่เสมอแม่เป็นคนที่แม่จะไม่รู้ตัวที่เวลาแม่พูดออกสื่อแม่ไม่รู้ตัวหลายอย่างเวลาพูดออกไปมันจะเป็น ละ บอเยอะมันทำให้คนออกมาเป็นพระมารดาบ้างหรือว่าแม่บ้างคนค่อนข้างออกมาในกาทีฟอร์กับแม่เยอะ ภาพจากเพจมันบันเทิง แพทอสรุปประเด็นที่ว่าแม่จิ๋มไม่ใช่แม่เนี่ย คือ แอนนาไม่จริงการันตีเลยว่าไม่จริง แพทอแล้วพี่แอนนาได้มีการถามไหมว่าเรื่องของการแจ้งเลขบัตรประชาชน สิบสาม หลักที่ลุงอัดเขาพูดถึงมันคืออะไร แอนนา เลขบัตรประชาชนมันบอกความเป็นพ่อเป็นแม่ของคนได้เหรอ แพทอดูเหมือนว่าเขาไม่แจ้งเลยตอนไปแจ้งว่าเป็นแม่เกี่ยวกับเรื่องของเรื่องนี้ว่าให้แจ้งเลขที่ บัตรประชาชน สิบสาม หลักแม่เลือกที่จะไม่แจ้ง แอนนา ถ้าเรื่องเอกสารทางราชการก็ไม่แน่แต่ว่าถ้าเรื่องความเป็นแม่จริงแม่เป็นแม่แน่นอน แพทอ คือจะถามพี่แอนนาจริงๆว่าพี่แอนนารู้เหตุผลไหมทำไมแม่ถึงไม่แจ้ง มันก็เลยกลายเป็นจุดจุดหนึ่งทำให้เกิดข้อสงสัย แอนนา ขอพูดตรงนี้ได้ไหมคือเรื่องนี้มันเป็นประเด็น sensitive ตอนที่แม่กับพ่อโสเนี่ยเขารักกันใช่ไหมแล้ว มีโมเนี่ยคือมันมีประเด็นมากมายเกิดขึ้นในระหว่างทางที่เขามีปัญหากันตอนนั้น เลยทำให้พ่อโสต้องรับคือพ่อโสเป็นคนรักลูกมากแล้วเขาเลือกที่จะขอโมไว้แม่อยากได้อะไรเอาไปเขาเริ่มต้นใหม่ ได้นี่คือ story ที่โมไคเล่าให้ฟังดังนั้น ถ้าในตอนนั้นมันมีปัญหาเกิดขึ้นในเรื่องเอกสารหรือประเด็นอะไรต่างๆมันไม่แปลก เพราะวันนั้นเขามีปัญหากัน แพทอ แพทอเข้าใจหลักกำลังจะบอกว่าคนที่รับรองบุตรคือพ่อแล้ว อาจไม่ได้มีการกรอกเอกสารรับรองบุตรกันตอนนั้น แอนนา แล้วตอนมีประเด็นอาจจะติดต่อแม่ยากคือต้องเล่ายังไม่เคยเล่ามาก่อนนะสมัยเรียนมหาวิทยาลัยโมไม่ค่อยได้เจอแม่บ่อยเราก็ถามว่าโมไม่เห็นเธอเอาแม่มาบ้างเห็นมีแต่พ่อมาโมก็บอกว่าตั้งแต่มัธยมแล้วแม่ไม่ค่อยได้ติดต่อมาเท่าไหร่เขาก็มีครอบครัวของเขาแล้วเธอไม่น้อยใจบ้างเหรอ โมก็บอกว่าพ่อโสเขาเติมเต็มให้ทุกอย่าง แพทออันนี้ไม่รู้เป็นเคสเดียวกับของแพทอหรือเปล่าถ้าไป search จะขึ้นชื่อคุณปู่คุณย่าเป็นบิดากับมารดาจะไม่มีชื่อพ่อกับแม่แพทอเลยนะคะแพทอก็เอเคสเดียวกันหรือเปล่าที่บอกว่าเหมือนเลขสิบสามหลักไป search แล้วไม่ขึ้นว่าเป็นแม่มีลูกชื่อนี้แล้วก็เป็นอย่างนี้หรือเปล่าของแพทอคือผ่านจุดนี้มาแล้วไงว่าใบเกิดเขียนเลยว่ามารดาชื่อจุฑาพัฒน์บิดาชื่อนายมิตรก็ไม่ตรงกับพ่อแม่ที่จริงชื่อจริงพ่อชื่อนรงพลแม่เพิ่งเสียไปนี่ไงถ้าเกิดวันหนึ่งมีอะไรเกิดขึ้นแล้ววันนี้พ่อไปกรอกแล้วบอกเป็นบิดาไม่มีไงไม่ได้เพราะตอนแรกตอน แจ้งเกิดไม่ใช่ชื่อนี้ แอนนาเพราะอย่างที่บอกไงคะแล้วที่ใครมาบอกว่าแม่ไม่ใช่แม่ไม่จริงไงเราไม่ได้เข้าข้างแม่ด้วยนะมองว่าตอนนี้คนที่ทำคดีให้โมอยู่ตอนนี้ก็ยังเป็นแม่นะกับแม่เราจะไม่คุยเรื่องคดีกันเพราะเราปวดหัวขี้เกียจทะเลาะแต่เราจะคุยเรื่องของการ support กำลังใจมากกว่าแม่โอเคนะ happy ไหมเป็นไงช่วงนี้วันพฤหัสบ่ายสามนี้เรานัดกัน แพทอพี่แอนนาก็ลองถามคุณแม่ดูว่าเป็นประเด็นเดียวกับที่แพทอพูดไหมที่ตอนเกิดพ่อไปแจ้งเองแบบนี้นะ